สวัสดีครับอยู่กับช่องโค้ช Ten Family นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมากิน ก๋วยเตี๋ยวเรืออีกหนึ่งร้านนะครับ ร้านลุงศักดิ์อยุธยานะครับ รสชาติอาหารจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันในร้านเลยนะครับ ไปดูกันครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวอ่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงศักดิ์กันนะครับ นี่นะครับ สั่งมาชามแรกเป็นบะหมี่นะครับ บะหมี่หมูนะครับ รสชาติจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปชิมกันได้เลยนะ ใช้ได้เลยนะครับบะหมี่นุ่มเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ชามเล็กยี่สิบบาท แล้วก็บะหมี่อย่างนี้เลย อร่อยเลยครับ เดี๋ยวจะมีเมนูอะไรต่อมาเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ ขออนุญาตทานก่อนนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้ทำการ insert ไปนะครับ มีการเราผมได้ทำการสั่งเพิ่มมาอีกสามเมนูนะครับจะได้เห็น insert ไปนะครับ เมนูแรกหมูกระเทียมครับ เดี๋ยวพริกน้ำปลาหน่อย นี่เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ใช้ได้เลยครับ เหนียวนุ่มหอมกระเทียมข้าวอร่อยลงตัวเลยครับ เมนูต่อไปนะครับ ลูกชิ้นครับ เป็นหมูนะครับ นี่นะครับ เกี๊ยว นี่ครับ นุ่มเลยครับออกมา เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ขออนุญาตทานก่อนนะครับ